เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เรามาดูข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันต่อเลยเนาะ ก็ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด พูดถึงเรื่องของ the middle week ใช่ไหมคะ เราก็มาอ่านกันต่อเลยดีกว่าเอ่อ mid week a new partnership could be formed however เอ่ออ่าเดี๋ยวนะ เอาพี่แปลก่อนแล้วกัน mid week a new partnership could be formed ก็คือแปลว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย คู่คู่ธุรกิจหรือว่าคู่พันธมิตรเนี่ยสามารถถูกสร้างขึ้น ก็คือ เอ่อคำว่าเดี๋ยวนะคะคำว่า partnership ก็คือแบบว่า เอ่อห้างหุ้นส่วน หรือว่าคู่หู คู่พันธมิตร ก็คืออาจจะแบบว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย เอ่อ คนราศีกันย์เนี่ยอาจจะได้แบบว่าไปสร้างแบบว่าคู่หู หรือว่าสร้างห้างหุ้นส่วน สร้างคู่ธุรกิจกับใครสักคน แต่ however อย่างไรก็ตาม at this time also watch watch your possession ในเอ่อในช่วงนี้ก็ให้ watch your possession ก็คืออันนี้คือทรัพย์สิน หรือสิ่งที่มีสิ่งที่ครอบครองอะไรเงี้ย เออก็คือ watch watch คือแบบว่า watch คือไม่ใช่แค่แบบมองนะคะ watch ก็คือเหมือนให้เฝ้าระวังจับตาดู they could go missing and you may lose something of sentimental value ก็คือ they ก็คือ your possession เนี่ย อาจจะหายได้ในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ you may lose something of sentiment sentimental ก็คือแบบว่ามีค่าทางใจ sentimental ทาง value ก็คือแบบมีค่าทางใจ ก็คือว่าไอ้ทรัพย์สินหรือว่าสิ่งทรัพย์สินจริงๆอาจจะทรัพย์สินหรือว่าสิ่งที่มี คือแบบว่าคุณมันอาจจะหายไปได้ แล้วก็คุณอาจจะแบบสูญเสียสิ่งที่แบบว่ามีคุณค่ามีทางคุณค่าทางจิตใจของคุณอะไรเงี้ยก็เรามาดูข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด กัน เขาบอก in the middle week a Virgo ข้อหนึ่ง should not look for a new business partner ก็คือไม่ควร มองหาคู่ธุรกิจใหม่ ข้อสอง may lose something she he or she value value อาจสูญเสีย สิ่งที่ที่เขาหรือเธอเอ่อให้ค่า กับมัน หรือว่าสิ่งเสียที่แบบว่ามีค่าต่อเขาหรือเธอ ข้อสาม will lose her valuable partner ก็คือแบบว่าอ่าจะเสีย partner ก็คือแบบคู่คู่หูแล้วกัน คู่หูที่มีค่า will replace an expensive item that was stolen ก็คือจะแทนที่ อ่าแทนที่ของของแพของราคาแพง ที่ถูกขโมยไป ข้อ ห้า could get get อันนี้คือแบบว่าได้มา ได้มา get possession of something of sentimental value ก็คือแบบว่าอ่าอาจจะแบบว่าได้ทรัพย์สิน ได้ทรัพย์ หรือว่าสิ่งของ ที่มีค่าทางจิตใจ ก็มาดูกันว่าข้อไหนถูกเนาะที่มีค่าทางจิตใจ ก็คือ เออเขาบอกว่า อันนี้เขาบอกว่า เออเขาบอกว่าคนราศีเนี้ย อาจจะแบบว่าเสียต้องเสียสิ่งที่มีค่า เนี่ย อาจจะต้องเสียสิ่งที่มีค่าทางจิตใจไป แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหากระดาษแป๊บนึงอ๋ออยู่นี่อ๋อบอกว่าอาจจะได้คู่หู partner แบบว่า partnership คู่หูห้างหุ้นส่วนคนใหม่ แต่ว่าในช่วงกลางกลางกลางสัปดาห์เนี่ย อาจจะเสียทรัพย์สินมีค่าไป เออแล้วก็อาจจะเสียสิ่งที่แบบมีค่าทางใจไปได้แล้วมาดูว่าข้อไหนถูก ข้อหนึ่ง should not look for a new partner อันนี้ผิด เพราะว่าเขาพูดเขาพูดอยู่แล้วว่า เอ่อ new partnership could be formed คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นไปมองหา แต่ว่าคือเขาไม่ได้แปลว่าไม่ควรจะไปมองหาค่ะ คือแบบว่าเขาบอกอยู่แล้วว่า partnership เนี่ย partner เนี่ยอาจจะมีการแบบว่าจับคู่กันเกิดขึ้น มีการสร้างคู่พันธมิตรเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คือ Virgo ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ควรจะไปมองหา partner ใหม่ เอ่อข้อเนี้ยก็เลยผิด ข้อ สอง may lose something he or she value ข้อเนี้ยเป็นข้อที่ถูก เพราะว่าข้อเนี้ยจะบอกว่าเนี่ย they could go missing and you may lose something for of sentimental value ก็คือเนี่ยไอ้ทรัพย์สินเนี่ยอาจจะหายไปแล้วคุณอาจจะเสียสิ่งที่มีที่คุณให้ค่ามัน เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวมาดูข้ออื่นก่อน ข้อ สาม will lose his or her valuable partner อันเนี้ยก็คือไม่เกี่ยวเขาบอกแค่ว่าอาจจะมีคู่หูใหม่ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะสูญเสียคู่หูเดิมที่มีหรือคู่หูที่มีค่า ข้อ สี่ will replace an expensive item that was stolen ก็คือจะมาแทนที่ของราคาแพงที่ถูกขโมย อันนี้ก็ดูงงๆเนาะไม่น่าใช่ เขาบอกแค่ว่าของอาจจะหายเฉยๆ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเนี่ยจะหาของ ไม่ได้บอกว่าจะหาของมาแทนที่ของที่ถูกขโมย ข้อ ห้า could get possession of something of sentimental value อาจจะแบบเอ่อได้ทรัพย์สินหรือสิ่งของที่มีค่าทางจิตใจ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ผิด เขาบอกว่าอาจจะอาจจะสูญเสียไปต่างหากแบบว่าอาจจะหายไป lose something ไม่ได้บอกว่าได้เขาไม่ได้บอกว่าได้ได้รับสิ่งที่มีของทางจิตใจ เขาบอกว่าเสีย lose something of sentimental value ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ In the middle of the week, a Virgo may lose something he she values ก็คือในช่วงกลางสัปดาห์ คนราศีกันย์อาจจะสูญเสียสิ่งที่เขาหรือเธอให้ค่ากับมันนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ